เอาล่ะต่อไปเราไปข้อที่4นะฮะข้อที่4คำถามที่หมอได้เจอบ่อยที่สุดในการที่ดูแลเรื่องของลดน้ำหนักมาเนี่ยก็จะเจอว่าคนยุคนี้ทุกคนคิดว่าคนยุคนี้ปัจจุบันเนี่ยอ้วนจากอะไรมากที่สุดครับ ปัจจุบันนี้ ผู้คนยุคนี้มีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นหรือมีการสะสมเพิ่มขึ้นของแฟตจากอะไรมากที่สุด ทางบ้านลองตอบสาเหตุกันมาหน่อยแล้วมีอะไรบ้างหลายๆคนคิดถึงเรื่องน้ำ อาหารการกินหรือเปล่านะ หรือว่าอะไรเอ่ย food delivery หรือเปล่าที่เรากดสั่ง บ่อยๆได้ง่ายๆจะกินอยากกินเมื่อไหร่ก็กดได้ถูกไหมเขาก็มาส่ง 24/7 แล้วก็อะไรอีกออกกำลังกายน้อยหรือเปล่าการเคลื่อนไหวน้อยหรือมีปัจจัยอื่นอะไรอีกบ้างนะฮะ สาเหตุใดๆที่มีผลกับเรื่องของ น้ำหนักของเราบ้างต้องบอกว่าน้ำหนักในที่นี้เราคงสโคปมาที่เรื่องของไขมันนะฮะ ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้สาเหตุนะครับตอนเราอยู่ที่ข้อ4นะครับสาเหตุที่ทำให้คนยุคนี้เนี่ยอ้วนง่ายนะครับมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของอาหารการกินหรือแคลอรี่ที่สูงขึ้นจากอาหารประเภทพวกกลุ่มแป้งน้ำตาลไขมันหรืออาหารพวก processed food เท่านั้นไม่ได้มีเฉพาะไม่ได้เกิดขึ้นจากสาเหตุที่เราลุกนั่งเหินเดินน้อยมีพฤติกรรมเนือยนิ่งหรือ sedentary lifestyle เท่านั้นนะครับโรคอ้วนในปัจจุบันนี้เรามองว่าเขาเป็น multi factor ทุกคนนะครับจะพาทุกคนมารู้จักอีกศัพท์หนึ่งวันนี้ลงไปในเพจตอนเช้าเราเรียกคำนี้ว่าเป็น exposome นะฮะ exposome นะครับไม่ใช่โครโมโซมนะ exposome exposome เนี่ยก็คือเขามองว่ามันเป็นผลรวมนะครับของการที่ร่างกายเราเนี่ย ได้รับเข้ามาตั้งแต่ช่วงก่อนเกิดโอ้โหก่อนเกิดเลยนะ <laughs> โรคอ้วนตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่ คุณแม่ไปเจออะไรบ้างไม่ว่าจะเป็น สารอาหารที่เข้ามา สารเคมีอารมณ์ฮอร์โมนต่างๆส่งต่อมาให้เราในช่วงเกิดเป็นเด็กเบบีเป็นวัยเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นวัยผู้ใหญ่นะครับ สิ่งต่างๆที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านเรื่องของอาหารการกินที่เราเจอสารเคมีที่เราเก็ตเข้ามายุคนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เนาะเรื่องของสารพิษตกค้างในอาหารหรือแม้กระทั่งมลพิษทางอากาศที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้ฮะ PM 2.5 นี่แหละเนาะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวกระตุ้นนะครับหรือความเครียดสเตรสมีผลทั้งหมดครับผลรวมนะครับสิ่งที่เราเจอนะครับที่เราไป expose คูณกับระยะเวลาที่เราเจอสัมผัสต่างๆพวกนี้มากน้อยแตกต่างกันแล้วก็บวกกับความอ่อนไหวของ เขาเรียกว่าพันธุกรรมตัวเราสุขภาพของแต่ละคน ทั้งหมดเนี้ยคือผลรวมกันจะเท่ากับโรคอ้วนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนเราลองเห็นเพื่อนๆเราเนาะเอ้ยไอคนเนี้ยมันกินเยอะมากเลยอ่ะแบบเจอแฟตเจอน้ำตาลไม่ค่อยได้ออกกำลังกายทำไมมันไม่ผอมทำไมมันยังผอมอยู่ใช่ไหมฮะทำไมน้ำหนักไม่ขึ้นเลยนะฮะก็ส่วนเราแม้กระทั่งจิบนิดเดียวกินนิดเดียวทำไมขึ้นง่ายจังอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความไวของแต่ละบุคคลสุขภาพของแต่ละบุคคลที่ต้องบอกว่าตอบสนองต่อปัจจัยข้างนอกหรือ exposome นั้นต่างกันนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกคำหนึ่งเราจะได้ยินคำว่าเป็น obesogenic environment ก็คือปัจจัยแวดล้อมรอบๆตัวเรามันเอื้อให้เราอ้วนง่าย อันนี้จริงไหมหมอว่าจริงนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไร ฝุ่นอย่างเงี้ยอ่ะการที่มี PM 2.5 ทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่ได้ไปออกกำลังกายนอกบ้าน ต้องเก็บตัวอยู่ในบ้าน ลดอะไรเอ่ย ลดการเคลื่อนไหวแล้วเนาะ ลด activity แล้วเห็นไหมฮะ หรือการที่เราแบบได้ฝุ่นเข้ามาสูดเข้ามา มันไปกระตุ้นอะไรเรื่องการอักเสบในร่างกายของเรา ก็ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระ ไปมีผลกับฮอร์โมนทำให้เกิดความผิดเพี้ยนของหลายๆตัว ก็เร่งการเก็บ fat เพราะร่างกายเรามองว่าเรากำลังมีภัย เราต้องเก็บสะสมพลังงานใช่ไหมฮะ ทั้งหมดนี้แหละต้องบอกว่าก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่ ยากในการรับมือ แต่ต้องบอกว่า เราสามารถให้ความสำคัญได้กับสิ่งที่เราควบคุมได้เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินนะครับ เลือกอาหารที่เป็น real food นะทุกคน real food อาหารที่มองเห็นแล้วว่าไอเนี้ยมันมาจากอะไรนะฮะลดอาหาร processed food ultra processed food แล้วก็ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายเราให้มากหน่อยเนาะก็จะเป็นสาเหตุ ก็จะเป็นปัจจัยป้องกันได้นะครับ